ก็จากจากที่เราทราบว่า ก็จะเก็บนะมีกิจกรรมลักษณะนี้ในกำลังพจเราเนี่ยเขาก็จะเตรียมพร้อม เขาก็จะเก็บ ด้วยกัน
หมดเอาต้อง เอาระเบียบพัก
นะครับสำหรับสำหรับผมนะครับมิถุนายนนะครับในการเรียกในการตรวจจำนวนครั้งต่อไปต้องครบนะครับต้องครบถ้าไม่ครบผู้บังคับหมู่ต้องทราบนะครับ
ปัญหาหรอกค่ะถ้าอยู่ตรงไหนก็อยู่ขอให้มีที่อยู่ จะลองเพลงพ่อเขาได้เลย โอ้ครับนักร้อง คุณพี่แสงจันทร์วันนี้ พวกเราสามัคคีรีบออกมาอย่ามัวช้าอยู่ใหญ่ บ้านเมืองเราลุกเป็นไฟ ก็พระภัยกันเล่า มาเถิดพวกเราร่วมมือกันสู้กับอัลธพาล ตั้งจากจรละภาคบ้านเมืองมา เป็นกำลังใจให้กันทุกเวลา จากบ้านมาฟังผ่าความจริงเอ้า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 
ถ้าอยู่ก็จะมาด้วย คะแนนเสียงที่เยอะแต่ เขาอาจจะซื้อเสียงมาก็ได้ แต่เรายอมรับให้เขาทำงาน เรายอมรับให้เขาทำงานแต่เขาต้องทำงานเพื่อประชาชน ไม่ใช่ว่าทำงานเพื่อตัวเองแล้วก็โกง โกงประเทศชาติเรารับไม่ได้ เราก็เลยต้องออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็สัญลักษณ์ตรงนี้ ครับ เรารับไม่ได้ครับ แล้วเราจะสู้ต่อไปเรื่อยๆสู้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ เราจะสู้ กว่าชีวิตจะหาไม่เราจะต่อสู้ตลอด
โอเคครับ
อันนี้ว่ากลัวแหละโชว์หน้าเลยตรงหน้าขาวหรอกหน้าตัวจริงนี่แหละ อย่าไปไหน เราจะเอาไม่อีกครับเพราะเรากลัวไม่กลัว สู้ไม่สู้ ครับขอบคุณครับ โอเค